สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง XRAY วันนี้นะครับเราจะพาไปชมแนวคิดยานยนต์ไฟฟ้าล่าสุดจากค่าย Mercedes-Benz กัน ไปชมกันเลยครับ HowdenMaxxi ประกันภัยรถเบนซ์ชั้นหนึ่งผ่อนได้ คุ้มครองครบ จบที่เดียว เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าก้าวหน้าไม่หยุดยั้งนะครับ โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่ และการทำระยะทางวิ่งให้ได้ไกลที่สุดต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง ซึ่งเป็นปัญหาหลักของยานยนต์ไฟฟ้ายุคปัจจุบัน ล่าสุดครับ Mercedes-Benz เปิดตัว Vision EQXX ยานยนต์ไฟฟ้าแนวคิด ที่ตั้งใจจะให้เป็นต้นแบบของยานยนต์ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานน้อยที่สุด และวิ่งได้ระยะทางมากที่สุด ด้วยการคิดค้นระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ที่สูญเสียพลังงานน้อยกว่าเดิม เพิ่มความหนาแน่นของเซลล์แบตเตอรี่ ช่วยให้มีความจุถึง 100 กิโลวัตต์ เท่ากับ Mercedes EQS 450 Plus แต่สามารถลดขนาดลงได้ถึง 50%และน้ำหนักเบาลง 30%รวมถึงใช้ยางที่มีคุณสมบัติลดแรงเสียดทาน ร่วมกับล้อแมกนีเซียมอลลอยน้ำหนักเบา เพื่อเพิ่มระยะทางขับขี่ให้ไกลขึ้น รูปทรงภายนอกออกแบบให้เพรียวลม จนมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำเพียงแค่ 0.17 ทั้งยังลดน้ำหนักด้วยการใช้พลาสติกทนทานพิเศษเป็นตัวซับแรงกระแทก แทนที่จะใช้เหล็กเหมือนรถยนต์ทั่วไป ทำให้สามารถวิ่งได้ไกลถึง 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับ ขณะที่ EQS 450 Plus เนี่ยวิ่งได้ระยะทางสูงสุดเพียงแค่ 770 กิโลเมตรเท่านั้น เมื่อเทียบขนาดกันนะครับ Vision EQXX มีมิติตัวรถย่อมกว่า Mercedes C-Class เล็กน้อยครับ โดย Vision EQXX นั้นมีความยาว 4,630 มิลลิเมตร ส่วน C-Class ยาว 4,750 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,800 มิลลิเมตร ส่วน C-Class เนี่ยระยะฐานล้อก็อยู่ที่ 2,865 มิลลิเมตร สิ่งเดียวที่สวนทางกันนะครับก็คือ Vision EQXX มีน้ำหนักมากกว่าก็คือ 1,750 กิโลกรัม ขณะที่ C-Class มีน้ำหนัก 1,675 กิโลกรัมครับ ระบบขับเคลื่อนของ Vision EQXX ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 204 แรงม้า สามารถส่งกำลังไปยังล้อหลังได้ถึง 95%มีอัตราการสูญเสียกำลังจากระบบขับเคลื่อนเพียงแค่ 5%เท่านั้น Vision EQXX ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เหนือหลังคา 117 เซลล์ พลังงานที่ได้จะถูกเก็บไว้ในแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตน้ำหนักเบา เพื่อใช้สำหรับระบบปรับอากาศ ระบบไฟส่องสว่าง ระบบอินโฟเทนเมนต์ และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ ซึ่งการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ช่วยเพิ่มระยะทางขับขี่ได้สูงสุดถึง 25 กิโลเมตรครับ ห้องโดยสารนะครับติดตั้งหน้าจอแสดงผลระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาด 47.5 นิ้ว เบาะนั่งและชิ้นส่วนอื่นๆ หุ้มด้วยหนังที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติของเห็ดราชนิดหนึ่ง รวมกับเยื่อจากต้นกระบองเพชร พรมทำมาจากเยื่อไผ่ โครงสร้างภายนอกใช้วัสดุรีไซเคิลจากเศษขยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก กระดาษ รวมถึงผ้าอ้อมเด็กด้วยครับ Mercedes-Benz ยังไม่ได้ระบุว่าจะพัฒนา Vision EQXX เป็นรถเพื่อวางจำหน่ายจริงหรือไม่นะครับ แต่เทคโนโลยีล้ำสมัยของมันจะถูกนำไปใช้กับรถค่ายดาวสามแฉกในอนาคตอย่างแน่นอน และสำหรับแฟนๆ Mercedes-Benz ลองคิดดูสิครับว่าจะดีแค่ไหน ถ้าเรามีประกันภัยรถยนต์ ไว้คอยคุ้มครองค่าเสียหาย เมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันกับ Mercedes-Benz ของคุณโดยเฉพาะ อย่าง Howden Maxxi ที่ให้บริการทุกด้านประกัน ลองดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับ แล้วอย่าลืมมา XRAY กันใหม่นะครับ ทุกวันพุธตอน1ทุ่มตรงทาง YouTube แล้วก็ Facebook Auto Info วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ